สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจียวไข่ก่อนจ้า เจียวไข่กินนั่นมันนี่จะสิกินอย่างเนาะ ใส่ผงพิเศษไปก่อน เจียวไข่พี่น้อง กินไข่เจียวกับอัน ไข่ทอด ไข่เจียวกับอันข้าว เอาอันผัดเนื้อโปะหนาข้าวจักหน่อยนึงแล้วก็ สิเอาไข่เจียวทับไปน้ำ กินข้าวจานเดียวพี่น้อง กินแซ่บๆสิแหละ เนี่ยพี่น้องเห็นปะ เนี่ย เจียวไข่ใส่อันหอมหัวใหญ่พี่น้อง เลิกงานมาเลยหิวข้าว ธรรมดากะอันนี้วันศุกร์เนาะวันนี้วันศุกร์เลิกงานมาก็เลยหิวข้าวพี่น้อง กินข้าวจักหน่อยก่อน หาแนวกินจ้า หาแนวกินข้าวก่อนจ้า เจียวไข่น้ำกันพี่น้อง เจียวไข่ พอได้กินข้าว หนาวหนาวพี่น้องยังหนาวคือเก่าปานใดเนาะสิหมดหนาวจักเทื่อ เมาแล้วก็เศร้า เมาแล้วก็เศร้า มื้ออื่นสิไปเฮ็ดโอจ้า วันนี้เรากินข้าวไข่เจียวนะคะ ข้าวไข่เจียวราดอันนั้นราดอัน ผัดอันเผ็ดเนื้อ ผัดเผ็ดเนื้อเอ้ยแล้วเฮ็ดผัดเผ็ดเนื้อ ก็เลยเอามันราดข้าวเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ตั้งกระทะร้อนๆนะคะ พี่น้องกระทะฮ้อนๆ ฮ้อนยังบุนี่ เออฮ้อนแล้วไข่ในแล้วไข่ในแล้ว จ้าสิกินหยังพี่น้องเอ๋ย ข่อยก็ได้ พ่อใหญ่ซื้อแซนด์วิชมาให้กับบ่กินดอก ห่อไปเฮ็ดงานเอา เพราะว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดโอแล้วก็บ่ต้อง ห่อมาม่าไปกินแซนด์วิชเอา ง่ายๆดี พี่น้องว่าไข่เจียวเป็นตาแซ่บบ่ไข่เจียวข่อย ไข่เจียวน่าอร่อยนะคะ ข่อยใส่หอมหัวใหญ่พี่น้องก็เอาหอมหัวใหญ่ใส่ ฟ้าๆสุกเนี่ยเถิดหิวข้าว <laughs> ข่อยเวฟอันนั้นอยู่พี่น้องก็เวฟอันข้าวกับอัน อีหยังแล้วก็ผัดกับผัดเผ็ดจ้ะ อุ้ยมันคือแตก โอ้ยสบสางจากยางแท้น้อข่อยนี่ คือบ่สร้างจากยางแท้น้อประเทศไทย ข่อยว่าสิพลิกมันสิได้บ่ล่ะข่อยอยากมันขวม ข่อยอยากมันตีลังกาปุ้งลงลงข้างล่างข่อยบ่เฮ็ดพลิกเอาสิเอาโอ้ยแตกแล้วโอ้ย สบสางจักแนวเนาะข่อย แตกอาญะเลยบัดนี้โอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นจักอย่าง นี่แหละพี่น้องแซ่บ ไข่เจียวค่ะเอาไข่เจียวโปะหน้าข้าวเอาพี่น้อง เอาไข่เจียวโปะหน้า โปะหน้าข้าวนะ <laughs> โปะหน้าข้าว ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว พี่น้องไอ้บ่นี่ข้าวเอาไปเวฟมาแล้ว ไข่พ่อแล้วจ้าไข่พ่อแล้วนี่ก็จะเอาโปะ นี่ โปะทั้งเนื้อทั้งนี่แหละพี่น้อง นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเป็นตาแซ่บบ่ ผู้ใดอยากกินก็มากินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย ไข่เจียว กินข้าวจานเดียว ควันหุยหุย อันข้างล่างเป็นผัดอันผัดเผ็ดเนื้อจ้า ข้างล่างเป็นผัดเผ็ดเนื้อ ไปพี่น้องไปกินน้ำกันจ้า แล้วเราพี่น้องมากิน ในเวลากินเลยจ้ะ หิวเข่าว กินแล้วก็สิกินอันนี้จะขวดหนึ่ง ก็สิเข่านอน เพราะว่าเราต้องนอนแต่เว้นเนาะมื้อนี้ นอนแต่เว้น มื้อนี้เอ้ยบ่ได้มาจ้าเอ้ยบ่ได้เฮ็ดงานโอจ้ามื้อนี้ เอ้ยเราบ่ค่อย นั่นพักผ่อน เปิดมาก็เป็นยัดไส้ เป็นคนที่มากินไข่เจียวพี่น้องข่อยเป็นคนมากินไข่เจียวนะ สมัยก่อนเฮ็ดงานโรงงาน สมัยก่อนเฮ็ดงานโรงงานเขาจะกินไข่ดาวกับซุมื้อซุมื้อ อยู่อั่นโรงอาหารเขามีหมู่นี่เนาะ โรงอาหารเขามีไข่เจียวพี่น้องเขามีอั่นให้ขายนะเขามีขายเขาก็จะกินกับซุมื้อล่ะ ข้อยมักกิน เห็นโรงอันเฮ็ดงานอยู่อั่นโรงงานเมืองไทยเนาะ เขาจะมี แต่โรงงานหมอตัวข่อยอยู่พี่น้องบ่มีน่ะ เขาขายนะ บ่มี มีแต่ตู้ใหญ่ๆสองสามตู้ตู้ อาหารฝรั่งตู้แซนด์วิชตอนตู้อีหยังอ่ะพี่น้องบ่มีอาหาร สดบ่มีอาหารร้อนๆขายเด้ เขามีแต่ตู้แซนด์วิชอยากกินหยังก็กดเอา อยากกินแซนด์วิชอยากกินหยังก็กดเอาบ่มีอันจังซี่ดอก กินน่ะกินได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่มันบ่อิ่มคือจังเฮากินของเฮาพี่น้องเนาะ มันบ่ถือกินบักพริกบักพาย ฝรั่งกันว่าถือกินพริกกับสำลักได้มั้ยนี่ เฮาอันเฮาน่ะอุ่นกับข้าวอยู่พูน กินซอยมาถึกดังฝรั่งฝรั่งกับสำลักแซวซะ <laughs> ทั้งไอทั้งจาม เมียนหลายปีที่แล้วพี่น้อง หลายปีที่แล้ว หมู่เพิ่นเอาอันเซตอันชะอมนะ สมัยอันหลายปีที่แล้วข่อยเข้างานใหม่ๆนะ หมู่เพิ่นเอาชะอมไปลวกอัน ไปกดน้ำร้อนใส่แล้วเพิ่นเอาไปเวฟในไมโครเวฟพี่น้องเหม็นทั้งโรงงานเลยนะไอ้หัว <laughs> ฝรั่งนะหัวฝรั่งนะโอ้ ห้องแซวซะ ชะอมมันได้แม่ ชะอมมันก็เหม็นด้วยเนาะ ลวกอันนั้นไม่โรงงานได้ไหม เหม็นหึงมาเลย เดี๋ยวหัว บัดยามกินกับแซ่บได้สะอมกันได้นะพี่น้องเนาะ บัดยามนั่นคือเหม็นแท้ แซ่บพี่น้อง ข้าวราดผัดเผ็ดเนื้อ แล้วก็เอาไข่เจียวทับ แซ่บอยู่ เพิ่นซื้อแซนด์วิชมาให้ มาเอาห่อไปเฮ็ดงาน เพิ่นเช้า เข้างานตี 5เลิกเที่ยง ก็สิเบรกกินอันอาหารก็ประมาณน่ะก็สิเบรกประมาณสัก 10 โมงเช้า คันว่าเฮ็ดโอนะคันว่าเฮ็ดโอนี่แหละคันเฮ็ดโอ ก็สิมากินแซนด์วิชกับอันเป๊ปซี่ ไม่ต้องไปหุงต้มไม่ยาก แซ่บพี่น้อง หมดแล้ว เกี่ยงไม่ลอย คากบอ <laughs> ตอนเราไปสิกินอันนี้ พ่อใหญ่เฮ็ดอันอีหยังพุ่นนี่ น้ำซุปซุปอันนั้น ซุปผักพ่อใหญ่เพิ่นว่าซุปผักมาให้ ย่านเมียบ่อุดมสมบูรณ์ เฮ็ดซุปผักมาให้เพิ่น นี่พี่น้องบ่ ซุปผักบรอกโคลีพี่น้องบรอกโคลีเนาะ เนี่ยบรอกโคลีแซ่บๆนี่ กินจักหน่อยก่อน อันนี้ก็ฮ้อนได้ไปเนี่ยโอ้ยนอกประเทศไทย โลกดินบ่เนาะ โอ้ย ฮ้อน กินไปก่อนพี่น้อง กินหมดจานเลยพี่น้องกินข้าวหมดจานกินข้าวอันเอิ้นหยังข้าวอิหยังนะ ไข่ยัดไส้ อีหยังข้าวยัดไส้อัน ผัดเผ็ดเนื้อ <laughs> ตั้งเอาเอง ตั้งเอาเองเพราะว่า เอาอัน ผัดเผ็ดเนื้อวางข้างล่างเอาไข่เจียววางเทิงๆ กินร่วมกันอาหารมังสวิรัติ <laughs> อาหารมังสวิรัติกินร่วมกัน แล้วก็มากินอันนี้ ซุปไอพี่น้องซุปอันผักอันบรอกโคลี พ่อใหญ่ใบอยากให้แม่กินมาซั่นเอากินก็กินมาซั่น แซ่บได้พี่น้องก็จะซื้อกลับไปเมืองไทยอยู่ ก็จะซื้อกลับไปให้อันพ่ออันกับน้องก็กินอยู่อันนี้ผัดบรอกโคลี ยามมันเมื่อยๆเนาะพี่น้องมันมานั่งอันกินอันนี้เนี่ย ซุปนี่ มีแห้ง พอได้มีแห้งเนาะยามมันเมื่อยๆบ่อยากกินข้าวกินน้ำนะกินซุปอันนี้มีแห้ง ซื้อไปสิซื้อไปให้น้องกับพ่อกินอยู่ เพิ่นคือสิมีแห้งคักพ่อใหญ่ <laughs> โอเคนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ กินข้าวจานเดียวแล้วมานี่ กินข้าวจานเดียวแต่มีหลายอย่าง มีผัดเผ็ดเนื้อมีไข่เจียวเนาะพี่น้อง อันแล้วก็มากินซุปนำกันเดิมซุปนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันได้จ้าเด้อ กินหมดแล้ว